กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับศึกวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงช้างชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ ครั้งที่สิบหกนะมาชมกันต่อครับการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงช้างนะฮะ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สิบหกนะครับแข่งขันกันที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็นครปฐมครับ ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมกำลังลงสู่สนามแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับทางด้านของเกาหลีใต้แล้วก็ทีมชาติไทยครับ แหมเสียงกระหึ่มเลยทีเดียวครับนักกีฬาไทยลงสนาม ไปดูไทยก่อนแล้วกันนะครับนำมาโดยทัดดาวนึกแจ้งครับแก้วกัลยากับบุญทลาครับกติกาแก้วพิน กัปตันทีมฮะ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับจันทนาชาญชาติครับสศิธรพิมพา อัชรพรคงยศนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยกติกาสิทธิแพทย์ ส่วนทางฝั่งเกาหลีใต้ครับก็นำมาโดยกัปตันทีมหมายเลขหนึ่งนะครับชินยองจองครับตัวเซตหมายเลขสามลีดายองนะครับ บอลสั้นครับจองดาวบุญครับหมายเลขเก้านะครับหัวเสาครับหมายเลขสิบสองลีแจยองครับสิบเจ็ดนะครับวางยุนจุงแล้วก็สิงห์อีซ้ายครับอันไฮรีรวมไปถึงตัวรับอิสระนะครับเฮียวยุนบี
เสียงเชียร์ในสนามครับตอนนี้ก็เต็มความจุของสนามแล้วครับที่ ศูนย์ฝึกกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับ
เอาละ วันนี้น้องๆสาวไทยมาเต็มฮะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเอาริบบิ้นนะผูกผมเป็นลายธงชาติตอนนี้มีเพ้นหน้าด้วยนะฮะเล็กน้อย
ครับ
ลีใจยองนี่แขนเป็นจ้ำทุกวันเหมือนกัน เปิดฉากเสิร์ฟโดยศศิธรพิมพาครับ ออกไปครับแม่นิดเดียวฮะ ถือว่าตัดสินใจได้ดีครับปล่อยออกครับทางด้านเกาหลีใต้ เส้นทางที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครทั้งคู่นะครับ
ครับ
ไทยชนะรวดครับชนะอิหร่านชนะนิวซีแลนด์ชนะคูเวตนะครับสามต่อศูนย์เซตทั้งหมดนะครับเมื่อวานก็ชนะคาซัค สามศูนย์
ครับ
ขณะที่เกาหลีใต้ชนะรวดนะแต่ว่าเสียไปหนึ่งเซตนะครับเสียกับฮ่องกงไปหนึ่งต่อสามนอกนั้นก็ สามศูนย์ ครับ ไทยขึ้นตีลูกนี้ครับหัวเสากติกาแก้วพิน โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนนทบุรีหกนะครับกัปตันทีม สังกัดไซโจเดงกินครนนท์ด้วยคนนี้ อ้าวบอลแรกไม่เข้าครับอันไฮรี บอลแก้ไขชินยองจองหยอดมาลูกนี้ แหมเกือบพลาดครับไทย เกาหลีใต้ได้ตั้งบุกแม่ตั้งล้นครับตั้งมือเดียวอืมเก่งมากครับ บอลแรกล้นนะครับแต่บอลสองนี่ยกมือเดียวไปหัวเสาเลยฮะ ตาแกมองเห็นไหมชินยอนจองตีมาก
ก็เป็นแต้มเกาหลีใต้ครับ นำไทยอยู่สองต่อหนึ่งคะแนนครับ
อันไฮรีครับ บอลแรกรับมาดีครับสัสิธรให้หัวเสาตีด้วยสายติดบล็อกครับแล้วซ้ำเร็วทันทีเรียบร้อยครับเกาหลีใต้ ลูกนี้ไม่บู๊ด้วยครับชกไปหลังเลยฮะ ชินยอนจอง อืมปลายนิ้วแข็งแรงมากลูกนี้
ว่าตีของจันทนาชาญชาติบล็อกเกาหลีก็เอาอยู่ด้วยนะครับเอาละครับเกาหลีนำสามต่อหนึ่งคะแนน
อันไฮเรีย บอลแรกรับมาใส่ทอนให้สั้นตีเร็วลูกนี้รองไว้ได้ เกาหลีแก้วไขครับบอลล้นปั๊มแย่งกันอยู่เกาหลีได้บุกครั้งหนึ่งหยอดข้ามมาโด่งครับลูกนี้เอาไปกักจังหวะกัน เกาหลีได้ตั้งบุกเลยครับอันไฮลีลีดายองให้ไปชินยอนจองลูกนี้แหม น้องๆเกาหลีบอกทัดนะครับแต่ผู้ตัดสินบอกออก ชาติเป็นกลางนะผู้ตัดสินคนนี้มาจากจีนนะครับส่วนผู้ตัดสินที่สองเป็นไทเป หรือว่าไต้หวันนั่นแหละ
ไล่ขึ้นมาแล้วครับไทยครับแต้มตามหลังอยู่สองต่อสามคะแนน
แก้วกัลยากมุลทลาครับเสิร์ฟ เฮียวยุนบีรับบอลแรกมา ลูกนี้ให้สวยครับแหม่แต่หยอดไปยังติดครับรองไม่ได้ไทยจันทนาชาญชาติเต็มแรงครับลูกนี้ เอาแรงเข้าว่าครับทัชเอาออกไป สามเท่ากัน
มาแล้วครับหน้ามาใสโค้งครับจันทนาชาญชาติ
เป็นคนที่มีท่าตีบอลค่อนข้างแปลกครับจันทนามือแกจะม้วนขึ้นมานะจะไม่ค่อยยืดตอนลอย
ครับ
เอาครับหัวเสาโดนบล็อกลงไปอีกครับมา อัชราพรคงยศครับกับทัดดาวนึกแจ้ง
นี่ครับจังหวะบล็อกแล้วก็ลงไปในแดนของเกาหลีใต้ ไทยขึ้นนำได้เลยครับสี่ต่อสามคะแนนครับ
แก้วกัลยาครับเสิร์ฟ เดี๋ยวยุนบีรับไม่ขึ้นครับบอลสามมาได้ข้ามกลับมา จันทนา สัสิธรให้หัวสาวลูกนี้ตีอัดลงไปอีกครับอัชราพรคงยศ เอาฮะตอนนี้เริ่มโดนทิ้งห่างครับทางด้านเกาหลีใต้ ห้าสามไปแล้ว ลีใจยองยังไม่มีโอกาสขึ้นนะวันนี้ แก้วกัลยาเสิร์ฟ บอลแรกรับมาลีดายองยกมาหัวเสาตีอัดเต็มแรงครับติดบล็อกครับไทยรองไว้สถิธรยกมาจันทนาอีกทีหนึ่ง
มันมือเลยครับจันทนาชาญชาติครับ จังหวะขึ้นตีหัวเสาเลยครับ เอาไม่อยู่ครับบล็อกของเกาหลี เอาครับ ทิ้งห่างไปอีกสามคะแนนแล้วครับตอนนี้ทางด้านของไทยครับหกต่อสามคะแนน
ก็เป็นคนที่ตีค่อนข้างหนักครับจันทนาแล้วพอใส่บล็อกก็โอกาสตกในสนามค่อนข้างน้อยครับไปไกลเลย
ครับ
แก้วกัลยาเสิร์ฟครับเฮียวยุนบีลีดายองให้มาลูกนี้แดนหลังฉลับเน็ตนิดนึงงัดกลับมาเอาไปแย่งกันเองครับพลาดง่ายแล้วเกาหลีโดนบอลสั้นโอ้ย รีบไปนิดนึงครับลูกนี้ทัดดาว
กดไม่ลงครับจังหวะขึ้นตีครับทางด้านของทัดดาวนึกแจ้ง เสียดายครับ เป็นแต้มของเกาหลีใต้ครับ ตามหลังไทยอยู่สี่ต่อหกคะแนนครับ
ขึ้นมาแล้วครับลีแจยอง ชินยองจองลงไปเสิร์ฟครับกัปตันทีม บอลแรกไทยรับมาดีครับสถิธรดีดมาหัวเสาเต็มเต็มบล็อกลูกนี้ เอาครับบล็อกลงบ้างเหมือนกันครับ ลีแจยองขึ้นมาก็ เหนื่อยหน่อยฮะค่อนข้างสูง เต็มเต็มมือครับลีแจยองลูกนี้
ง้างไกลเลยครับจันทนาเมื่อสักครู่นี้
เกาหลีตามมาเป็นห้าต่อหก ต้องตั้งสติดีๆครับเกาหลีใต้วันนี้ กองเชียร์เนี่ยกดดันแน่นอนครับที่สำคัญอายุน้องๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่ประสบการณ์นี่ยังคงต้อง ค่อยๆเรียนรู้ไปลูกนี้ตีประคองดีครับแก้ไขอัดลงไปครับอัชราพรคงยศ
ยังเฉียบขาดและโดดเด่นอยู่ครับอัชราพรคงยศครับกับบอลหัวเสาของเธอ
เจ็ดต่อห้าครับ เอาครับมาแล้วครับจันทนาชันชาติเสิร์ฟแรงครับโอ้ยล้นครับ แย่งกันอยู่ เซตข้ามกลับมารองไม่ได้ครับเกาหลีใต้อันไฮลีดีไปหัวเสาลึกครับโอ้ยลูกนี้ ตั้งบอลพลาดครับจังหวะสอง ลูกนี้ลีใจยองก็ไม่รู้จะทำไงครับบอลมันลึกไปหาฝั่งไทยนะ
ครับ
แปดต่อห้าครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งแรกของเซตแรกครับไทยนำเกาหลีใต้อยู่
ถือว่าออกตัวได้ดีในเซตแรกครับทีมชาติไทย วันนี้การขึ้นตีครับ ไม่ว่าจะเป็นกติกาแก้วพินนะครับจันทนาชาญชาตินะครับซึ่งวันนี้ก็โดดเด่นนะครับรวมไปถึงอัชราพรคงยศนะครับ นี่ครับจังหวะตีของชินยองจองครับแต่ว่าบอลนี้ก็ มาลงในแดนของตัวเองนะครับนี่ครับบล็อกคู่เลยครับทัดดาวนึกแจ้งกับอัชราพรคงยศ ติดแขนขวาของอัชราพรสะใจเลยครับไทย นี่ก็เป็นอัชราพรคงยศครับตีฉีกออกไปทางด้านขวางัดไม่ขึ้นครับเฮียวยุนบีครับลิเบโร่ของเกาหลีใต้ ลงกลับมาสู้กันใหม่ครับไทยยังนำอยู่แปดต่อห้าคะแนน
จันทนาชันชาติครับเสิร์ฟ เดี๋ยวยุนบีรับมาสวยครับลีดายองให้สั้นตีติดบล็อกอีกครับ อัชราพรอ่านถูกครับ ขึ้นมาโดนเต็มเต็มครับทางด้านของจองดาบุญ จองดาบุญเป็นคนที่ตีบอลสั้นไม่ค่อยแรงมาหลายนัดแล้วเท่าที่สังเกตนะ
ขึ้นตีคนเดียวครับบล็อกก็คนเดียวเหมือนกันครับ
เก้าห้าครับ บอลแรกดึงมาสวยครับให้สั้นคราวนี้เปลี่ยนมาหลังบ้างครับ ก็ต้องสู้กันด้วยลูกสู้นะตอนนี้ ไปปล่อยทื่อๆโดนบล็อกจับได้นี่ก็โอกาสเสียแต้มก็มีสูงอะ
เดี๋ยวมีฮึดขึ้นมาบ้างครับเกาหลีใต้หกต่อเก้าคะแนน
ชองดาบูลลงมาเสิร์ฟอะ บอลแรกโอ้โหล้นครับปั๊มแย่งกันแม่ ลูกนี้เอาไม่อยู่ครับ เจ็ดต่อเก้าครับ
ก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาแล้วครับเกาหลีใต้
ชองดาบูลเสิร์ฟต่อฮะ กนิกาสิทธิแพทย์อ้าว แปดต่อเก้าครับ มีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะจนกนิกาสิทธิแพทย์เนี่ย รับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเมื่อวานนี้ เรียกเวลานอกครับทางด้านไทยครับเกาหลีตามมาเป็นแปดต่อเก้า
ห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับเอาละครับต้องติวเข้มแล้วครับโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาถ ต้องสู้อย่างเต็มที่ครับไทย
แม่
เพื่อแมตช์ต่อไปจะได้เจองานง่ายหน่อยนะครับ
สามคนที่สามตำราครับโค้ชยะมาสูตรโค้ชเอ็มมาสูตรอาจารย์สนองไม่สูตรนะแก้กันทุกช็อตนะ
ครับ ถ้าเรื่องจิตวิทยานี้ต้องให้อาจารย์สนองนะครับ
ประสบการณ์